เป็นการ พัฒนาการสื่อสารการตลาดออนไลน์ค่ะก็คือเน้นรูปแบบว่าตอนนี้งานถึง final แล้วก็คือได้รูปแบบออกมาก็คือรูปแบบแรกที่เราจะทำก็คือต้องปักหมุดให้คนอื่นเขาสามารถที่จะ search เจอ เสร็จแล้วรูปแบบที่สองก็คือเราสร้างกลุ่มตอนนี้เราก็มีกลุ่มไลน์แล้วก็กลุ่ม Facebook ที่เราจะเอาข้อมูลนำเสนอค่ะแต่ก็คุณแม่สลิดเนี่ยจะเป็นตัวต้นแบบ เป็นกลุ่มต้นแบบที่มาเจอค่ะ
ค่ะ ตัวนี้จะเป็น สีดอก สีม่วงค่ะ เส้นยืนก็สีม่วง แล้วก็ เส้นพุ่งก็สีม่วงนะคะ สมัยก่อนก็ทอเสร็จก็ วางทอก็ เอาไปส่งที่โรงเรียนมั่ง คณะครูซื้อไปตัดเสื้อนะคะ เป็นเสื้อทีมของโรงเรียนนะคะ ก็เดี๋ยวนี้ก็ทางโทรศัพท์มั่ง ออเดอร์มาซื้อที่บ้านมั่งค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ จะขายอยู่ราคาส่งก็250แล้วราคาขาย อาจารย์มาสอนก็จะขาย350
คือคุณแม่ขายถูกแล้วก็ สมาชิกก็ได้ ส่วนที่มาทำงานก็คือวันหนึ่งก็คือทอได้สี่ผืนซึ่งคำนวณแล้ว ถ้าเราขายออนไลน์เรามีต้นทุนเพิ่มขึ้นก็คือเราต้องไปส่งของที่เคอรี่ใช่ไหมคะ ก็ต้องเพิ่มบวกราคาคุณแม่ก็จะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นอะไรเนี่ยก็คือยังถ้าเทียบก็คือถูกค่ะถ้าเราไปดูแล้วเนี่ย ถ้าเราใส่แพ็กเกจใส่กล่องอะไรมันก็จะได้ขึ้นอีกก็คือ ที่เข้ามากลุ่มก็มาจัดสมาชิกรวมกลุ่มค่ะสมาชิกรวมกลุ่มแล้วก็ เน้นให้เข้าใจเรื่องการพัฒนาด้านออนไลน์ก็คือ ที่ลงมาก็คือมีทีมวิทยากรลงมาแล้วก็สอนการถ่ายรูปแล้วก็ ว่าต้องทำยังไงต้อง ทำวิดีโอยังไงถึงจะมีความน่าสนใจแต่ตัว นักวิจัยเองเนี่ยก็คือมาช่วยคุณแม่ปักหมุด ที่กลุ่ม เพราะว่าเวลาเรา search ถ้าเราไม่เจอ ลูกค้าส่วนใหญ่เวลาเขา search เขาจะต้องเจอชื่อแล้วก็เจอรูปเขาก็จะโทรมาอันนั้นเพราะว่าคุณแม่ก็คือสะดวกโทรแต่คุณแม่มีโทรศัพท์ที่สามารถ อัพ Facebook ได้ค่ะคุณแม่ก็อัพบ่อยๆอยู่
จากที่อาจารย์อ้อมลงมาพื้นที่เนี่ย ก็ทำให้กลุ่มได้เรียนรู้เยอะในเรื่องของระบบการตลาดผ่านระบบด้านดิจิทัลด้านโลกออนไลน์เนี่ย
ข้างหน้า
ใช่
นะครับเพราะว่ามันมีช่องทางการขายเยอะ
ค่ะ
ทีนี้พอมีช่องทางการขายเยอะมันก็เริ่มการตลาดก็เริ่มกว้างขึ้นวิธีการขายของเขาก็คือว่าเขาจะดูว่าสมาชิกคนไหนทอได้มากเขาจะดูจำนวนปุ๊บผ้าของใครที่จำหน่ายออกไปเยอะเขาก็จัดสรรการ จัดสรรรายได้ให้ จากก็จะเริ่มตั้งแต่การต้นทุนเริ่มหักต้นทุนที่เราเอา หนังสั่งได้เข้ามาแล้วก็ต้นทุนในเรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นของสมาชิก การตลาดมันไม่ได้อยู่แค่ในท้องที่แล้วการตลาดมันอยู่ในข้างบนแล้วมันอยู่ในการตลาดข้างบนบนโลกดิจิทัลแหละนะเพราะฉะนั้นทำไงจะก้าวให้ทันก็เลยได้โอกาสในงานวิจัยที่อาจารย์อ้อมลงมามันทำให้กลุ่มมีช่องทางที่จะสร้างความเข้มแข็งขึ้นมาอีกเยอะ
งานวิจัยของท่านอาจารย์อุรารัตน์เนี่ยก็เป็นงานวิจัยที่เหมือนมาศึกษาเพื่อที่จะนำเรื่องเทคโนโลยี
ครับ
มาต่อยอดไปสู่การตลาดนะครับขณะเดียวกันมันก็เป็นการแก้ปัญหาในพื้นที่ด้วยโดยเฉพาะปัญหาของพี่น้องเราเรื่องช่องทางการตลาด
ใช่ใช่
นะครับขณะเดียวกันมันจะพบว่าพอนักวิจัยลงมาเนี่ยมันก็ช่วยเขาเรียกอะไรช่วยสนับสนุนกระตุ้นให้กับนักพื้นที่เนาะที่ยังใช้เทคโนโลยีไม่
ช่วยกระตุ้น <laughs> ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
ใช่ฮะใช่
เป็นไม่ถนัดอย่างน้อยก็ได้
จากที่ไม่มีก็ต้องไปหามาใช้
จากที่ไม่มีก็ได้ไปหามาใช้นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่างานวิจัยชิ้นนี้ก็เป็นงานวิจัยที่จะเกิดประโยชน์ในท้องที่ท้องถิ่นนะครับโดยเฉพาะนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษแล้วก็งานวิจัยชิ้นนี้จะมีประโยชน์มากถ้ามันมีข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย
<laughs> ใช่
นะครับข้อที่1เนี่ยก็นโยบายเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีนี่แหละที่จะมาช่วยผลักดันสินค้า
ค่ะ ค่ะ
เข้าสู่โลกออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
TikTok เดี๋ยวจะมีดาว TikTok นะครับแล้วก็มีปักหมุด
อืม
ค่ะปักหมุด
อะไรพวกนี้นะ
ใช่
ใช่สำคัญมากๆค่ะ
ที่จะทำให้สินค้ามัน ไปสู่ช่องทางนั้นได้
ใช่ค่ะค่ะ
อันที่สองก็คือเรื่องของการอนุรักษ์ภูมิปัญญา
ค่ะ
ซึ่งเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมที่มันอาจจะหายไป
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่ามัน คนที่สืบทอดเด็กและวัยรุ่นก็จะน้อยลงนั้นข้อเสนอแนะอีกอันหนึ่งจากงานชิ้นวิจัยนี้คือต้องมีกระบวนการในการอนุรักษ์ฟื้นฟู นะครับสืบทอด แต่เป็นการอนุรักษ์สืบทอดโดยใช้
คลังความรู้
คลังความรู้แล้วก็เทคโนโลยี
ใช่ค่ะ ค่ะ
ของเราอย่างเงี้ยครับท้ายที่สุดมันอาจจะต้องเกิดหลักสูตร ระยะสั้น
ค่ะ
ที่รัฐบาลกำลังหรืออวเรากำลังยกระดับเรื่องคลังหน่วยกิตเพราะฉะนั้นเด็กๆในพื้นที่อำเภอเราเนี่ยอยากเก็บหน่วยกิตมหาลัยไว้เนี่ย
ค่ะ
เก็บไว้ก่อนได้มาเรียนที่นี่ก่อนเขาเรียกหลักสูตรระยะสั้น
ค่ะ อ๋อค่ะ
มาเรียนทอผ้ามาเรียนบริหารจัดการมาเรียนเรื่องเทคโนโลยี
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับก็เวลาไปเรียนมหาลัยก็สามารถเรียนให้มันสั้นลงเก็บหน่วยกิตไว้ก่อนได้